สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งน่าใช้มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ สุดประหยัดแน่นอนนะครับ คันนี้ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ โดยรวมรถสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ กับ Honda Freed รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย ตัว S ปี สองพันสิบ นะครับ ประหยัดมากๆนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกขึ้นลงสะดวกสบาย มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างจะสมบูรณ์และใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับคันนี้ โดยรวมสวยนะครับ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายและขวา เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายน้องๆหนูๆเลยนะครับ นี่เลยครับ รถครอบครัวขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามมาเช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ โดยรวมรถสวยมากๆนะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ คันนี้สีเทาดำ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภายในสวยๆ กว้างมีพื้นที่นั่งสบายนะครับ นี่เลยครับ ใครสนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับสำหรับน้องๆหนูๆคุณพ่อคุณแม่นะครับ จัดไปเลยครับ รถโดยรวมสวยนะครับ อะไหล่หาได้สบายนะครับ เครื่องพันห้ากินน้ำมันไม่แรงนะครับ ผ่อนประมาณนี้นะครับ ผ่อน หก ปีนะครับ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ใครจะผ่อน ห้า ปีก็ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ โดยรวมสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน จะสดจะผ่อนพิจารณาโทรสอบถามได้ครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใครสนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ มาเลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็น หก ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง สี่คน ห้า คนกำลังดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เป็นเครื่องพันห้ากินน้ำมันไม่แพงนะครับ เครื่องพันห้าออโต้นะครับ โดยรวมสภาพสวยครับ ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ใช้งานได้ครบนะครับสำหรับกระจกซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ชุดแต่งสวยๆ สภาพดีๆ สีเทาดำนะครับ โดยรวมรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Freed ปี สองพันสิบ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ Honda Freed รถโดยรวมสวยครับ ชุดแต่งก็งาม ภายในก็งาม ขึ้นลงก็สะดวกสบาย สีก็สวยนะครับ นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถคัดสภาพนะครับ ที่เหลือสมาชิกต้องทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจนะครับ ว่าชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า สำหรับผมก็คัดเช็คนำเสนอให้กับสมาชิกที่พร้อมและสนใจนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ มาชมได้นะครับ อยู่มินบุรี สนใจโทรเจรจา คลิกลิงก์ขอรูปมาได้เลยครับ มีไลน์ไว้แล้วนะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากใช่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ จะยังคงหารถสวยๆมือสองคัดสภาพเกรดพรีเมียมมาฝากสมาชิกที่คัด รถเอาไปใช้งานนะครับ ก็ที่สำคัญคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับ